สวัสดีทุกท่าน พบกันอีกครั้งหนึ่ง <laughs> วันที่สิบสอง จิตใจมันคลี่คลาย ไปยังไงแล้ว <coughs> เราจะได้มาทำความเข้าใจว่า เราคลี่คลายหรือเปล่า แล้ววิธีการคลี่คลายมัน มันไปสู่จุดไหน คือมันไม่ต้องเอ๊ะไม่ต้องสงสัยว่า นี่มันใช่หรือเปล่าหรือมันไม่ใช่ การรับรู้ ที่ไม่เลือกรับรู้ นั่นคือยังไง การรับรู้ที่ไม่เลือกรับรู้เพราะว่า ตามธรรมดา คนเราในรอบวันๆหนึ่งเนี่ย มันได้ยินได้ฟังมันรับรู้ทั้ง สิ่งที่ชอบ ทั้งสิ่งที่ที่ชัง มันรับรู้ทั้งนั้น แต่ทีนี้เรารับรู้ เมื่อรับรู้มันจะแบ่งข้างทันที มันจะลงความเห็นมันจะให้ความหมายว่า เอ้ยแบบนี้มันพูดไม่ถูก ไอ้แบบนี้มันพูดถูก พูดแบบนี้ ไม่ใช่ พูดแบบนี้ถึงจะใช่ นี่เฉพาะเสียงนะ ตาที่มองเห็นก็เหมือนกัน ตาที่มองเห็นก็บอกเฮ้ย น่าเกลียดอะไรต่างๆพวกนี้ คือการรับรู้ทั้ง หกทางเนี่ย หูตาจมูกลิ้นกายเนี่ย มันรับรู้เองโดยธรรมชาติ ของมันอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปแบ่งว่า นี่รับรู้จริงนี่รับรู้ปลอม นี่รับรู้ชั่วคราวนี่รับรู้ถาวร ไม่มีการแบ่งแยก เพราะมันเป็นธรรมชาติของการรับรู้ ทีนี้มันจะมาแบ่งแยกตรงที่ว่า มันไปให้ราคา ให้ความหมาย ลงความเห็น ว่า สิ่งเหล่านี้พูดถูกสิ่งเหล่านี้เห็นถูก สิ่งเหล่านี้เห็นผิด ตรงนี้ พอเราไปเห็นตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเกิดความขัดแย้ง ขัดแย้งที่ไหน ขัดแย้งในตัวเราเอง ตัวเราจะตั้งประเด็นขึ้นมาว่า เอ้ยไม่ได้แบบนี้ มันต้องแบบนั้นถึงจะใช่ แบบนี้มันไม่ใช่ แล้วเราก็ขัดแย้งเอง พอเราขัดแย้งในตัวเราเราก็จะไปแก้ไข แก้ไขข้างนอก เพื่อให้มันเป็นไปตามความต้องการของเรา มันจะได้ไม่ขัดแย้ง แต่มันต้องการมันต้องการฝ่ายเดียวมันเลือกข้างแต่ฝ่ายที่มันชอบ เนี่ยมันเริ่มเข้าสู่กระบวนการทำงานที่เป็นธรรมชาติที่เป็นอิสระของเขา โดยที่มีเราเป็นผู้ไปเกี่ยวข้อง เราก็คือ ตัวข้าตัวกูนี่แหละเข้าไปเกี่ยวข้อง ปัญหามันถึงได้เกิดขึ้นมา ว่ามันใช่หรือไม่ใช่ ว่ามันผิดว่ามันถูก นี่คือปัญหาเริ่มต้น จากนั้นก็ลุกลามใหญ่โตไปถึงข้างนอกบุคคลที่เกี่ยวข้อง ทีนี้การรับรู้โดยที่ไม่แบ่งแยก คืออะไรทำยังไงมันถึงจะไม่แบ่งแยก ถ้าเราไม่เรียนรู้ถ้าเราไม่ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน มันแบ่งแยกแน่นอน ไม่มีใครหรอก เดี๋ยวพูดถูกหูเดี๋ยวพูดผิดหูเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรามาทำความเข้าใจของการรับรู้ ตัวรู้ที่กระทบเข้ามาทางอายตนะทั้ง หกด้านเนี่ย ว่า สิ่งเหล่านี้นั้น มันไม่มีอยู่จริง มันเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป คืออันดับแรกเนี่ย เราต้องมีพื้นฐานของ ของสัจจะ ตัวนี้ก่อน สัจจะอะไร สัจจะก็คือเรื่องของไตรลักษณ์นี่ ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเรื่องของไตรลักษณ์มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เท่านั้น ไม่ว่าถูกใจหรือไม่ถูกใจ พอเราเข้าใจอย่างนี้ปุ๊บแล้วสิ่งที่ไม่ถูกใจที่เรารับรู้มา เราก็อดได้ทนได้รอได้ เพราะมันไม่อยู่เป็น จีรังยั่งยืนสามวันแปดวัน นี่เราก็เห็น อันนี้ประการแรก ประการต่อมาก็คือ เราจะเห็นว่า ทั้งผู้รู้เอง ทั้งผู้รับรู้เองทั้งสิ่งที่ถูกรู้ มันเป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติ ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นมา แล้วก็ดับไป เท่านั้นเอง ไม่ไม่ใช่ของจริงเป็นเหมือนมายา เป็นเหมือนปรากฏการณ์สมมุติ แต่เราหลง เราหลงเข้าใจว่าสิ่งที่เราได้ยินก็ดี สิ่งที่เรามองเห็นก็ดี ว่ามันเป็นเรื่องจริง พอหลงไปว่ามันเป็นเรื่องจริงมันก็เลยเป็นจริงเป็นจังมีชอบมีชังเกิดขึ้นอันนี้คือปัญหา ถ้าเราเข้าใจในพื้นฐานของสัจจะนี้แล้ว นี่ยังเป็นสัจจะเบื้องต้น ถ้าเราเข้าใจพื้นฐานตรงนี้แล้ว มันจะค่อยคลี่คลายทีนี้ ได้ยินได้ฟังอะไรก็แล้วแต่ชอบก็ช่างชังก็ช่าง มันก็จะล่มสลายไปเองโดยธรรมชาติ ไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปแก้อะไรเลย เขาแก้เขาเอง เขาสลายเขาเอง เพียงแต่ว่าเรามีพื้นฐานว่า เอาเถอะนะ ถ้ามันโกรธสมมุติว่าเป็นความโกรธ ถ้ามึงโกรธเอามึงโกรธไปเลยนะสามวันมึงอย่าหาย มีไหมครับไม่มี ถูกไหมพอมันไม่มีปุ๊บก็เอา เราก็ถูกหลอกนี่คล้ายๆอย่างนี้ แล้วก็ประการที่สองก็คือกระบวนการทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการทำงานของขันธ์ห้า ของธาตุขันธ์ ที่มันมีเองโดยธรรมชาติของมัน ไม่มีเราอยู่ในส่วนนั้น ไม่มีเราคำว่าไม่มีเรา ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันต้องนิยามว่าเราซะก่อน เพราะไม่งั้นไม่รู้จะสื่อกันยังไง มันเป็นกระบวนการของอะไร มันเป็นกระบวนการของความคิด ไม่ว่าได้ยินได้ฟัง ก็ดี ไม่ว่ารับรู้เรื่องอะไรก็ดี รับรู้มามันต้องมาประมวลผล มันต้องมาคิดก่อน ถ้าไม่คิดก็จำ มา เป็นความเข้าใจดั้งเดิม เป็นความจำเป็นคนความ เข้าใจตามตรรกะตามเหตุผล แล้วเราก็หลงเชื่อ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการทำงานเองเขาเองทำเอง เกิดขึ้น โดยธรรมชาติเอง แล้วก็ดับไปโดยธรรมชาติ อันนี้เรารู้เหตุผลรู้ว่าธรรมชาติเขาทำงานอย่างนี้ แล้วธรรมชาตินี้เกิดกระบวนการที่ที่ ที่เราเห็นชัดเจนก็คือ กระบวนการของความคิด เมื่อได้ยินได้ฟังมันก็มีความคิด คิดขึ้นมา มันก็มีความจำ แล้วมันก็มีความรู้สึกขึ้นมาเป็นองค์ประกอบ สุดท้ายมันก็กู มันเป็นกู ทั้งหมดมันเป็นกู อันนี้ความเข้าใจ เพราะฉะนั้นเฉยดีกว่า อะไรจะเกิดขึ้นก็เฉยมันไม่จริงหรอก เราพิสูจน์ก่อนสิว่ามันไม่จริงยังไงอ่ะ อย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้ พิสูจน์ได้ไหมพิสูจน์ได้ ความอาลัยอาวรณ์ก็เหมือนกัน ที่เป็นความทุกข์ พ่อแม่ปู่ย่าตายายสิ่งที่รักที่ชอบทั้งหลายทั้งปวง เวลาเขาจากไปหรือพลัดพรากไปมันเป็นทุกข์อย่างแสนสาหัส พอผ่านไปได้สักปีหนึ่งสองปี สลายใช่ไหมเอาแล้วมันสลายไปไหนอะใช่ไหม นี่คือเราเริ่มรู้จักตัวตนของเรา รู้จักสิ่ง รู้จักกระบวนการทำงานของของธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือขันธ์ห้านี่แหละ ธรรมชาติก็คือการผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้นี่แหละ มันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ พอเราเข้าใจอย่างนี้ปุ๊บ มันก็จะเริ่มกระบวนการเข้าว่า เพราะฉะนั้น รับรู้ โดยไม่เลือก รับรู้ รู้อะไรก็รู้ก็เห็นแต่สักแต่ว่า เพราะว่ามันต้องไปตามเส้นทางที่ว่านี้แน่นอน ไม่ได้ไปไหนไปแน่นอน ก็เลยการรับรู้ มันก็เลย ไม่มีน้ำหนัก มูลค่าของมันไม่มีน้ำหนักเหมือนเดิม ไม่กดดันไม่ทับถมตัวเอง จนกระทั่งสลบสลายเป็นทุกข์อย่างยิ่ง เห็นไหม นี่คือเส้นทางที่เรา จะเดินไปที่เราจะตั้งหลักเพราะฉะนั้นอันดับแรกให้เข้าใจสัจจะ เพราะสัจจะไม่ได้ไปไหน อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ได้ไปไหนเกิดดับไม่ได้ไปไหน แล้วที่สุดของมันก็คือความไม่มีอะไร ว่างเปล่า จากความว่างเปล่าแท้ๆเราก็ไปคิดเก็บขึ้นมาเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา เป็นสุขเป็นทุกข์เห็นไหม นี่ตัวนี้ พอมันเข้าใจอย่างนี้ เข้าใจตามคำอธิบายนี้ก่อน พอเข้าใจตามคำอธิบายนี้แล้วลองใคร่ครวญไต่ตองดู มันจริงหรือเปล่า ถ้ามันไม่จริงยกตัวอย่างมาให้ฟังดูหน่อยว่า อะไรที่มันค้านกับคำพูดคำนี้ ที่ นำมาแสดงให้เห็นเนี่ย เราปรากฏว่าเราค้านไม่ได้อะ พอมันค้านไม่ได้มันก็หมอบราบแล้ว มันก็กราบแล้วโอ้ใช่ใช่ใช่อย่างนั้นเอง เห็นไหม ความเบาบางจากการรับรู้ทีนี้ มันก็เลยไม่ไม่มีน้ำหนัก รู้สุขก็ได้รู้ทุกข์ก็ได้รู้ใช่ก็ได้ไม่ใช่ก็ได้เกลียดก็ได้ชังก็ได้ ดีใจก็ได้เสียใจก็ได้ รับรู้ได้อย่างยุติธรรม อย่างไม่เป็นพิษเป็นภัย คำว่าไม่เป็นพิษเป็นภัยก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อผู้รับรู้นั่นแหละ เดิมเลยมันเป็นพิษเป็นภัย พอตอนหลังมามันก็ไม่เป็นพิษ ใหม่ๆ เมื่อเราได้ยินได้ฟังเราก็จะจำจำเอาแล้วก็เราไปจินตนาการเราไปคิดค้นดูว่ามันเป็นเหตุเป็นผลไหม มันยังไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อง่ายๆจนกระทั่งมีตัวอย่างให้ให้เห็นว่าเออมันเป็นอย่างอย่างนั้นจริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆครั้งแล้วครั้งเล่า ร้อยครั้งพันหน มันก็จะลงตัว มันก็จะลงมันเกิดเมื่อไหร่มันก็ไปอย่างนี้อ่ะ เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปอย่างนี้ นี่เรียกว่า รับรู้โดยไม่เลือกรับรู้ ถ้าเราเห็นตรงนี้แล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะ ก้าวเข้าไปสู่ พัฒนาไปสู่การ <coughs> ไม่หนี ไม่สู้ รู้ เท่าที่มันเป็น ไม่หนีอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรที่จะต้องหนี หนีก็หนีความคิดของตัวเอง หนีการรับรู้ รับรู้เรื่องไม่ดีข่าวนู้นข่าวนี้หนี ก็คือหนีความจริง ซึ่งเราหนีไม่ได้สิ่งเหล่านี้ตราบใดเท่าที่ยังเป็นมนุษย์รับรู้อยู่ในโลกนี้ มันเป็นธรรมชาติ ที่เราจะต้องรับรู้ พอเราไม่หนีปุ๊บแล้วมันลงไปสู่ไหน มันก็ลงไปสู่ เกิดขึ้นมา แล้วมันก็ดับไป อย่างที่ว่าเพราะเรามีพื้นฐานตัวนั้น เข้าใจพื้นฐาน เออมันจริงๆ เห็นไหมไม่หนี ข่าวร้ายก็ไม่หนีข่าวดีก็ไม่หนี รู้ดีก็ไม่หนีตัวจะตายก็ไม่หนีไม่วิตกไม่กังวล วิตกทำไมอ่ะมันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ วิตกไปเปล่าๆหรือปัญหาที่สุ มารุมมาตุ้มเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย บางทีเนี่ย ปัญหายิ่งใหญ่มากสับสนวุ่นวาย เราก็ ร้องไห้ไป แก้ปัญหาไปด้วย ร้องไห้แสนสาหัส แต่ก็แก้ปัญหานะ แก้ปัญหาไปด้วย เพื่อไปคลี่คลาย คิดว่าการแก้ปัญหาได้แล้วมันก็จะไปคลี่คลายตัวเอง ทุกข์ด้วยแก้ปัญหาด้วย แต่กับการที่เราเข้าใจสัจจะ แก้ปัญหาไป ปัญหามีให้แก้ต้องแก้ ปัญหามีให้ทำต้องทำ แก้ไป กูรับรู้เฉยๆเห็นไหมนี่คือผลของการรับรู้ โดยไม่เลือกข้าง โดยไม่เลือกรับรู้ แต่มันต้องแก้ เจ็บป่วยยังไงก็ต้องแก้ หามดหาหมอ เพราะเวลาเกิดคับขันในตัวเองขึ้นมาเนี่ย เวลาเจ็บป่วย ขึ้นมา มันบีบคั้นตัวเองมันบีบรัดตัวเองโอ้ยมันเจ็บมันปวด ก็ได้หยิบเอาตรงนี้มา ผสมผสานกับที่ อาจารย์ <coughs> ทรงวุฒิพูดว่า อาการเป็นเรื่องของขันธ์ เป็นสิ่งที่ถูกรู้ อาการ ผู้รู้คือผู้สังเกตไม่มีอาการ เราก็มาใคร่ครวญไตร่ตรองเลย เออเฮ้ยมันไปตรงกันได้ไงวะตรงกันนี่วะอย่างที่อาจารย์กำพลพูด อืม โอ้ เราก็เราก็เอามาทดสอบในตัวเราเองในในขณะที่เราเจ็บป่วย ในขณะที่เราเกิดอาการ เราก็จะไปเห็นเป็นอาการจริงๆแต่มันไม่ใช่ว่ามันหายขาดนะมันจะเป็นบางครั้งบางครั้งบางช่วงถ้าเราเห็นว่าผู้รู้เนี่ยผู้สังเกตเนี่ย เป็นเพียงผู้สังเกตมันไม่มีอาการ อาการเป็นเรื่องของขันธ์ขันธ์จะไม่ให้เขาเกิดสุขเกิดทุกข์ไม่ให้เขาเกิดเจ็บเกิดป่วยไม่ให้เขาสบายไม่สบายไม่ได้ เพราะขันธ์มีการเกิดดับ ขันธ์เป็นสมมุติ ผู้สังเกตไม่ใช่สมมุติเป็นผู้สังเกตที่ไม่มีอาการ โอ้กูรอดเลยเว้ยเที่ยวนี้ รอดเผลอไม่ได้นะมาอีก <laughs> นี่คือการฝึกฝนตัวเองแต่เราฝึกฝนอยู่ในร่องรอยของความถูกต้อง ร่องรอยตามสิ่งที่เราได้รับประสบการณ์มา เรียนรู้มา เราก็เลยมีความมั่นใจในการเรียนรู้ แล้วนำมาใช้กับตัวเอง ว่า สิ่งที่ครูบาอาจารย์ สิ่งที่เราเรียนรู้ พูดมา แม้กระทั่งปมประเด็นที่อาจารย์ทรงวุฒิให้มาวันนี้ ให้พูดเรื่องนี้ รู้โดยไม่เลือกรับรู้ ไม่หนี เมื่อกี้เอาถึงไม่หนีแล้วเนาะ ไม่สู้ ทีนี้ประเด็นตรงไม่สู้ ยังไง ไม่สู้ ก็ถูกกดดันถูก อะไรเรากูต้องชนะมึงเว้ยกิเลสไม่กิเลสไม่ตายกูจะตาย ถ้ากิเลสยังอยู่ กูกูต้องตายถ้ากูยังอยู่กิเลสไม่กิเลสต้องตายเอาชนะค้าคานกันใช่ไหม มันก็มีตัวมีตนมีฝ่ายมีเลือกข้างขึ้นมา นี่ฝ่ายกิเลส นี่ฝ่ายธรรม เห็นไหม กูเป็นธรรมเว้ย กูจะต้องชนะมึงให้ได้เอาชนะพอเอาชนะปุ๊บมันจะมีการแบ่งข้าง แบ่งฝักแบ่งฝ่าย แบ่งตัวแบ่งตน มันจะมีทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายเขาฝ่ายเรา ฝ่ายถูกฝ่ายผิด ฝ่ายใช่ฝ่ายไม่ใช่ เห็นไหม การไม่สู้คือไม่สู้ยอมรับ ยอมรับว่านี่คือความจริงเขาเป็นความจริงของเขาอยู่อย่างนี้ จะหนักจะเบาเขาก็เป็นของจริง เนี่ย พอยอมรับมันก็เข้าใจสภาพธรรมชาติเข้าใจของความเป็นจริงว่า ทั้งหลายทั้งปวงของมันเป็นของมันเช่นนั้นแหละ เราอย่าไปสู้กันเลย ไปสู้ทำไมสู้เหนื่อยเปล่าๆสู้แล้วก็เขาเป็นอยู่อย่างนั้นแหละ คล้ายๆประมาณนี้ ไม่หนี ไม่สู้ ทีนี้มาถึง ข้อที่สามก็คือ รู้ เท่าที่มันรับรู้ รับรู้แค่ไหนก็คือรู้แค่นั้น ไม่คิดต่อ ไม่ต้องไปคิดต่อ คิดแค่ไหนอยู่แค่นั้นรู้แค่ไหนก็แค่นั้น ไม่คิดต่อมันก็ไม่ยืดยาวสิ ไม่เป็นเรื่องเป็นราวสิรู้เรื่องไหนก็หยุดอยู่แค่นั้นเข้าใจอยู่แค่นั้น มันจะ ยุติบทบาททีนี้ บทบาทต่างๆที่มีเนี่ยไม่ว่าบทดีบทไม่ดีเนี่ยมันก็จะยุติอยู่ตรงนั้น นี่คือการประมวลผล ของผู้ที่ท่านเดินทางไปก่อน แล้วไปค้นพบเส้นทางเส้นนี้ พบวิธีอย่างนี้ ประมวลผลเลยนำนำเสนอเรา ไม่ใช่เพื่อให้เราทำตามอย่างเดียว เอามาพิสูจน์ เอามาพิสูจน์ที่ที่คำพูดแบบนี้มันจริงหรือเปล่า นี่คือลักษณะของการเรียนรู้ การทำความเข้าใจ แล้วถ้ามันเป็นประโยชน์กับเราเราก็นำมาใช้ ถ้ามันไม่เป็นประโยชน์ เราก็ไปหาประโยชน์ใหม่ ดิ้นรนไปเรื่อย ช่วงอายุของการเรียนรู้เนี่ย มันสั้นเหลือเกิน เพราะดิดนี่เหลืออีกกี่ปียังไม่รู้เลย <laughs> การเรียนรู้ใช่ไหม แต่ถ้าเข้าใจตามความเป็นจริงของโลกของสมมุติ ของวิมุตติ ไปคู่กันแล้ว มันอยู่ได้ อยู่ได้แค่แค่ไหนก็อยู่ได้ผู้ที่มาศึกษาเรียนรู้แลกเปลี่ยน ซึ่งกันและกัน เพื่อหาทางคลี่คลายตัวเอง ที่ปมที่มันผูกมัดร้อยรัดเราเอาไว้เนี่ย คือสิ่งเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้นี่เองที่มันร้อยรัดเราเอาไว้ที่ให้เราจมอยู่กับมัน เปิดถามก่อนว่าที่พูดที่พูดเนี่ยนะมีมีมีคนเข้าใจตามเส้นทางนี้นะ เพราะว่าที่เคยทำมาที่เคยผ่านมาเนี่ย มันเป็นลักษณะของการเอาชนะกัน ชนะอะไร นี่ข้าเป็นธรรม มึงเป็นกิเลส มึงเป็นคนชั่วกูเป็นคนดี เห็นไหม หักล้างกัน แต่แบบวิธีนี้ไม่มีการเอาชนะไม่มีการหักล้าง แต่เป็นเพียงความเข้าใจความเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้แหละ ที่ปรากฏอยู่นี่แหละ คือธรรมชาติ คือสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ในโลกนี้เอง แล้วก็ที่เราเกิดมาก็เราก็ต้องมารับสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้เพื่อให้เราเข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกคลี่คลายออกไป หมดปัญหา เมื่อไม่สงสัยแล้วมันก็หมดปัญหาเบาหวิวเลย หาต่างๆที่มัน ที่มันลุมล้อมที่มันมันผูกมัดรัดฟัดเหวี่ยงเรา ที่เราให้ตกอยู่ในวงล้อมอยู่ในความทุกข์ ที่มันร้อยรัดเราเอาไว้เนี่ย เพราะความไม่เข้าใจ เพราะความไม่เข้าใจอะไรไม่เข้าใจตามความเป็นจริงว่าเขาเป็นเช่นนั้นเอง เขามีอยู่เป็นอยู่ของเขาเช่นนั้นเอง ไม่ใช่เราไปแต้มแต่งขึ้นมาหรือไปปรุงแต่งขึ้นมาให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เมื่อไหร่ เรียนรู้ตามธรรมชาติเท่านั้นเอง นี่คือแนววิธีการ เรียนรู้ แบบ เงียบ แล้วผ่อนคลาย เมื่อเข้าใจสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาปุ๊บ มันจะเงียบภายใน ไม่สงสัยไม่เอ๊ะ ไม่เอ๊ะเอ๊ะอย่างนั้นหรือเปล่าเอ๊ะถูกหรือเปล่าเอ๊ะผิดหรือเปล่า ใช่หรือเปล่าไม่ใช่หรือเปล่า ไม่สงสัย พอไม่สงสัยปุ๊บมันเงียบ ภายในมันก็จะเงียบเงียบ ไม่สงสัยแม้ไม่ ไม่สงสัยแม้กระทั่ง มันไปลำพึงลำพันอยู่ข้างใน โฮ้ย มันนี่สบายจริงๆว่ะชิวๆเลยเนาะ ไม่ทุกข์เลย โอ้สบายเลย นี่ นี่มันก็ยัง นี่มันก็ยังไม่เงียบ เพราะมันยังไปวิพากษ์วิจารณ์อยู่ คือตัววิพากษ์วิจารณ์นั่นแหละคือตัวทำลายความเงียบ เมื่อไม่วิพากษ์วิจารณ์ความเงียบก็เกิด เห็นไหม ถ้าเรามีถ้าเราเห็นความเงียบอยู่กับความเงียบ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเด่นชัด มองอย่างแจ่มแจ้ง
ได้ชัดเจนเลยนะคะ
ชัดเจนแล้ว <laughs> โอเคขอบพระคุณมาก ก็ต้องหรือไม่ไป คิดว่า เราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขา ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราเท่านั้นที่จะเป็นผู้ตัดสิน เพราะเราเท่านั้นที่จะเป็นผู้จม เราเท่านั้นที่จะเป็นผู้ลอย เราเท่านั้นที่จะเป็น ผู้หลุด ไม่ใช่ใคร วิพากษ์วิจารณ์อะไรมันก็ไม่เงียบแล้ว อันนี้มันเป็นเรื่องภายในโดยตรงเลยครับ เรื่องภายในจิตใจ ไม่ใช่เรื่องข้างนอกข้างนอกถึงจะอาคมคามอยู่ก็ตามแต่ถ้าภายในเงียบมันคือความเงียบ มันเป็นตัวของตัวเอง นี่คือความเงียบที่แท้จริง แล้วตัวเราเองในจิตใจเราเองเนี่ย มันก็จะผ่อนคลาย สบายสบาย ไม่เอาอะไรกับอะไรแล้ว อะไรจะยุ่ง อะไรจะไม่ยุ่ง มันก็ไม่ใช่เรื่องของเรา ก็จะเห็นเป็นอย่างนั้น ปล่อยไป พอที่สุดของมันก็เกิดขึ้น มาแล้วก็ดับไปทั้งนั้น ไม่มีอะไรมากมายไปกว่านี้